โอเค สวัสดีค่ะ ไม่ได้พบเจอกันนานกล้องก็มาถึงมือถือเนี่ย มันก็อายุ สี่ห้า ปีแล้ว ตัวที่เป็นเสียบแจ็คเข้าสำหรับฟังสำหรับเสียบสายไมค์มันเสีย มันเสียบไม่ได้งั้นเวลาอัดคลิปวิดีโอมันต้องตะโกนพูดแล้วมันก็เสียงดัง ไม่แน่ใจ เออเกรงใจคนอื่นเขา เอาเป็นว่าทดสอบกล้องแล้วก็ตะโกนพูดอามาแนะนำหนังสือพรีวิวหนังสือหน่อย ชื่อหนังสือ Seven Names of Lamastu เขียนโดยคุณเจนฟรายเออเป็นหนังน่าจะไม่ไม่เป็นไม่แน่ใจเล่มใหม่ล่าสุดหรือเปล่า น่าจะมีเล่มใหม่กว่านี้เออเล่มใหม่กว่านี้ อันนี้รู้สึกจะเขียนปีสองพันเท่าไหร่สองพันสิบเจ็ดมั้งอืมถ้าจำไม่ผิด เล่มใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องของเทียบเอ่อปีสองพันสิบหกเป็นเรื่องเอ่อเล่มนี้เอ่อพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีสองพันสิบหกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารอย่างนี้อย่างที่คุณเห็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทวีหรือ Goddess ที่มีพระนามว่าลามัสตุอ่าเป็นเทวีในสมัยเมโสโปเตเมียเทพเจ้าในสมัยเมโสโปเตเมียก็จะประมาณเทพมาดุกเอ่อทิเทมัส ที่คนเขามักจะบอกว่าเป็นอ่าเอเลียนมาจากต่างดาวแล้วก็มาถ่ายแล้วก็มาตัดแต่งพันธุกรรมทำให้เกิดมนุษย์ แล้วก็เพื่ออาจจะใช้มนุษย์เป็นแรงงานขนทองคำกลับดาวตนเอง แต่ว่าก็ได้สร้างอารยธรรมโลกขึ้นมามิเมโสโปเตเมียก็จะมีเทพเจ้า God Goddess อ่าเยอะแยะมากมายเป็นเทพเจ้าองค์ต่างๆอ่ารวมถึงเทพีที่แบบคนมักจะมองว่าเป็นเทพีที่น่ากลัวอย่างอารามัตุอ่าพาพาพาเดี๋ยวนะพาซูซูเทพีรามัสตุถ้าคุณสะกดคำนี้ในอินเทอร์เน็ตคุณก็จะเห็นว่าเป็นเทพีที่มีรูปร่างหน้าตาดุร้าย วาดเป็นเทพีที่เอ่อเหมือนเหมือนเอ่อมีคำเรียกว่าอะไรนะ ประวัติของของเทพีองค์นี้ก็จะเหมือนเขายกย่องให้ว่าเป็นแวมไพร์สตรีคนแรกของมนุษยของมนุษยชาติ เพราะว่าเอ่อเขาเขียนว่าเทพีเนี่ยเอ่อมักจะแบบไปล่าหรือหาเด็กทารกแรกเกิดเพื่อจะได้กินเด็กทารกจับมาเป็นอาหาร แต่ว่าอันนั้นนะมันเกิดจากในช่วงน่าจะปีหนึ่งแปดปีคริสตศักราชหนึ่งแปดหลังจากประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็คือได้มีการพบแผ่นจารึกที่เป็นแท็บเล็ตที่เขียนเป็นว่าคูนิฟอร์มไม่ใช่ของซูเมเรียนหรือว่าของเมโสโปเตเมียโดยตรงไม่ใช่ของเมโสโปเตเมียโดยตรงแต่ว่าเป็นของอัสซีรีซึ่งเป็นอยู่ในหอสมุด แล้วก็ในในแท็บเล็ตนั้นเนี่ยหรือว่าในแผ่นศิลานั้นก็จะได้พูดถึง คือจะมีจะจะพูดถึงเทพีลามัสตุ จะมีหลงเหลืออยู่ไม่มากนัก คุณเจนคุณเจนฟรายเนี่ยเขาเป็นตัวพ่อคนหนึ่งค่ะในวงการที่ สนใจแนว magic แล้วก็แนวประวัติศาสตร์ ฉะนั้นพอเวลาเขาเนี่ยเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเขาเนี่ยจะเล่มค่อนข้างหนาแล้วก็จะไล่ประวัติศาสตร์ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แนวแล้วก็เหมือนกับแบบคนพรรณนาว่าในแนวคิดเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนู้นนะมันน่าจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเล่มอ่าเล่มนี้ก็คือได้พูดถึง ตัวเทพีลามัสตุถ้าคุณเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตจะพบว่าจะมีรูปร่างหน้าตาของพระเทวีแตกต่างกันไป บางทีก็บอกว่าอ่าเป็น หน้าตาหน้าหน้าเป็นหมาป่าบ้างหน้าเป็นสิงโตบ้าง แล้วก็ลำตัวเป็นขนแล้วก็พระถันของพระนางก็เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงนม หมายถึงว่าให้นมสุกรบ้างให้นมหมาบ้าง แต่ว่าในสมัยโบราณเนี่ย จะคนคนเมโสโปเตเมียก็จะ แกะสลัก ชื่อแล้วก็แผ่นเขาเรียกแผ่นคาถา สำหรับ ขับไล่ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย วางไว้ที่หน้าอกวางไว้ที่หน้าอกของทหารที่ ไม่สบายในช่วงระหว่างสงคราม คุณเจนเฟรรี่เขาก็ไล่มาตั้งแต่ว่าได้มีการค้นพบ เขาเรียกว่าวัตถุโบราณซึ่งแกะโดยงวงช้างไอ้พุทธทีด้วยแกะด้วยงาช้าง ในยุคสมัยยุคน้ำแข็งมันก็อายุประมาณสาม สามหมื่นมั้งสี่หมื่น สี่หมื่นถึงสามหมื่นห้าพันปีก่อนคริสตกาล ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ถ้าคุณเข้าไปเข้าไปดูในเน็ต ก็จะ เขาจะใช้คำว่า Lion Human Figure ที่ค้นพบในถ้ำของเยอรมันก็จะเป็นรูปงา งาช้างแมมมอธแบบโบราณก็จะออกสีเหลือง แล้วก็จะทำหน้ากาก แล้วก็จะมีเสื้อหนังปกคลุม เป็นรูปอ่าเป็นรูปเสือเป็นรูปสิงโตบ้าง ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของบูชาไม่น่าใช่เป็นตุ๊กตาเพราะว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ หัว ของ หัวหน้าเผ่าหน้ากากสวมหัวของหัวหน้าเผ่าหรือของชาแมนหมอผีประจำหมู่บ้านในการ บูชาขอบคุณเทพเจ้า คุณเจนเฟรรี่คุณคุณเจนคุณเจนไฟเขาก็จะค่อยๆไล่ประวัติศาสตร์มาให้ดูว่า เมโสโปเตเมียยุคประวัติศาสตร์นั้นมีเมืองอะไรบ้างเจริญยังไงแล้วต่อมาล่มสลาย แล้วก็ใครขึ้นปกครองแล้วก็เพื่อเพื่อที่จะได้บอกว่าแท็บเล็ตที่มาของการอ้างอิง ของการเขียนงานเอกสารนี้ เขาไปเอามาจากไหนแล้วก็ในการตีความเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเอ่อชอบในเรื่องพวกนี้มานานตั้งแต่เด็กแล้วก็ โดยเฉพาะชื่นชอบเกี่ยวกับ ความรู้ในแนวของเทพและเทพีในยุคโบราณ แล้วก็มี ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับ เทพีของลามัสตุตั้งแต่เด็ก ก็เลยมีความสนใจใคร่รู้อยากเรียนรู้แล้วก็ศึกษาพอได้มีโอกาสว่าแท็บเล็ตได้การ ได้มีการพบเจอแล้วก็ได้มีการตีความหรือว่าถอดความจากนักโบราณคดีเขาก็เลยเอามาดู ใน ในแท็บเล็ตโบราณเนี่ย ก็จะเริ่มต้นในพิธีก็จะเป็นแท็บเล็ตที่ว่าด้วยเรื่องพิธีกรรมทีนี้พิธีกรรมของลามัสตุ เทพีลามัสตุก็จะเริ่มจากการที่เอ่ยพระนามของพระองค์ ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดพระนามก่อน แล้วจากนั้นก็ เอ่อค่อยเริ่มพิธีอื่นเราโดยการสวดมนต์ในตามคัมภีร์ซึ่งจารึกในแท็บเล็ตแล้วเล่มนี้ก็ได้มีการ แปลแท็บเล็ตเหล่านั้นพร้อมกับการตีความหรือการใส่ความคิดหรืออธิบาย พยายามเปรียบเทียบวัฒนธรรมต่างๆให้เห็นชัดเจนขึ้น เอ่อ หนังสือเล่มนี้มีทั้งมีอยู่สองเวอร์ชันก็คือปกอ่อนและปกแข็งจริงๆราคาก็ไม่ได้ห่างกันสักสามหรือสี่ร้อยห้าร้อยบาทแต่ทำไมไม่ซื้อปกแข็งเพราะว่า ไม่แน่ใจเพราะว่าเคยซื้อปกแข็งคือปกแข็งเนี่ยมันต้องเสี่ยงดวงว่าเขาเข้าเล่มแบบเย็บเชือกหรืออัดกาวหลายครั้งแล้วที่ซื้อหนังสือเอ่อไม่ใช่ของคนนี้คนเดียวของคนอื่นที่เป็นปกแข็งแล้วเขาแค่อัดกาวมันทำให้ หนังสือเนี่ยมันฉีกขาดแล้วเป็นชิ้นๆ ซึ่งถ้าซื้ออย่างนั้นเนี่ยเป็นปกแข็งมันก็รู้สึกมันไม่คุ้มเลย อัดกาวยังถ้าเป็นปกอ่อนแล้วอัดกาวยังหลุดยากยังแบบว่ากระดาษหลุดยากมากกว่าที่เป็นปกแข็งก็เลยซื้อปกอ่อนมา แล้วก็อ่านง่ายพกง่าย ถ้าก็คุณคุณเจนฟรายเขาก็พยายามที่จะ วาดรูปใส่ลงไป เป็นสไตล์แบบของเขานี่วาดรูป แล้วก็พวกนี้ก็คือแท็บเล็ตที่แปล ที่แปลมาได้ ก็จะเป็นบท บทสรรเสริญบทภาวนาแล้วก็คำอธิบาย บุคลิกภาพหรือว่าพลังอำนาจของพระนางรามัสตุว่าตกลงเป็นปีศาจหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ เออจริงๆเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าไม่เคยจริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีงานเขียนซึ่งแปล อ่าสไตล์อย่างนี้ อ่าส่วนของคุณ เจนฟรายเนี่ยถือว่าเป็นเล่มล่าสุดแล้วก็ได้มีการ คล้ายๆกับแบบเอ่อแก้ไข edit ดัด edit แก้ไขเอ่อการแปลซึ่งอาจจะมีการตกหล่นหรือคลาดเคลื่อนจากเล่มก่อนที่คุณหนึ่งเขาแปลมา ยังมีขายอยู่แล้วก็พิมพ์น่าน่าจะเป็น mass product ที่พิมพ์ขายไปเรื่อยๆ ถ้าแบบว่าใครสนใจหนังสือแนวนี้ ก็ซื้อหาอ่านได้ตัวอักษรก็ค่อนข้างใหญ่ ไม่ตัวเล็กหรอก อืม หนังสือเล่มใหญ่หน่อย ก็จะประมาณกระดาษ เอ สี่ หนาอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าหน้า ราคาแปดร้อยมั้งพันหนึ่งพี่ว่ามันจำไม่ได้แล้วถ้าคุณสั่งของ Book Deposit เขาก็จะส่งฟรีให้ ตอนนี้ก็พรีวิวแค่นี้ก่อน ไม่รู้ว่าไมค์มันจะเสียงดังโอเคแค่ไหน โอเค งั้น บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ